ผมชื่อธนิสรวิศวัตพานิชชื่อเล่นชื่อไอซ์ครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับผม ก็ชอบมาประมาณมต้นนะครับผมก็เริ่ม ขี่มาแล้วครับ เหมือนเห็นคนขับน้าขับแล้วก็อยากอยากจะลองขับให้เป็นนะครับผม ก็เริ่มจากเหมือนพวกรถโบราณครับผมเริ่มขี่ออกตามไปตลาดไปต่างจังหวัดใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปกับกลุ่มเพื่อนๆก็รู้สึกสนุกครับขับก็ ใช้ความเร็วไม่มากครับผมค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ อาจจะมีพักซ่อมบ้างพักนานเพราะว่าด้วยซีซีที่เล็กครับ ก็จะพักบ่อย ก็จะมีไปเขาใหญ่ครับไปกันอันนี้ไปน้อยครับไปกันสามคน ก็คนละยี่ห้อเลย ก็ขับไปก็บาง บางคนก็รถดับบ้างอะไรบ้างก็จอดพัก ใต้ร่มไม้นั่งชิล ไม่ต้องรีบครับผมก็ค่อยๆซ่อมกันแล้วก็ขับ ต่อไปจนถึงที่กลางเต็นท์นะครับก็สนุกดีครับผม ครั้งแรกเลยเห็นคนขับผ่านครับผมก็เอ้ยรถอะไรมันดูสวยดีครับผม แล้วก็บวกอ่ะที่เห็นรุ่นพี่เราขับด้วยใน ในรุ่นพี่ที่รู้จักกันก็เลยลองมาศึกษาดู ว่าเอ้ยมันรุ่นอะไรก็เลยไปเจอมาครับว่าเป็นรุ่นนี้ครับ ครับคันนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นจุดหลักๆที่ผมเลือกก็น่าจะเป็นที่เครื่องยนต์สามหัวเทียนนะครับ ด้วยอัตราเร่งที่ดีกว่า ที่เคยขับมาครับผม แล้วก็รูปลักษณ์ที่ออกแบบมาทันสมัย สีสันสวยงามครับผมชอบครับ อ่าคันนี้นะครับจังหวะอัตราเร่งดีเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นเป็นสามหัวเทียนแล้วครับรุ่นนี้ ก็คือแซง ปลอดภัยครับจังหวะเร่งดีครับผม แล้วก็ไม่ไม่สะดุดไม่ ไม่วูบกลางทางเหมือนรถเก่าที่เคยขับมาครับ ก็คันนี้ครับผมขับขี่ก็ดีครับผมอัตราเร่งดีแล้วก็พวก โช้คหลังนิ่มท่อไม่ดังเกินไปก็คือขับนิ่มๆช่วงเกียร์ก็คือเข้าลื่นดีครับผม แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงครับก็คือแบบเหมือนช่วงหน้ามันอาจจะหนักไปนิดนึง แล้วก็เบรกตรงนี้ครับมันจะลึกไปนิดนึงแต่คือเราตั้งได้อยู่แล้วครับอันนี้ไม่น่ามีปัญหา อัตราเร่งก็คือเร่งดีติดมือครับแล้วก็คือแซง ได้ทุกเกียร์ครับผมไม่ไม่มีปัญหาครับเวลาเร่งแล้วเนี่ยคือไปเลยครับตามมือไม่ไม่ต้องกลัวว่า <laughs> จะมีรถมาจี้ตูดหรืออะไรครับ ถ้าการขับขี่ก็ ส่วนตัวผมว่าน่าจะถ้าถ้าสำหรับผมอาจจะเปลี่ยนแฮนด์นิดนึงครับแต่โดยรวมก็คือเดิมๆเนี่ยเขาก็ออกแบบมาดีอยู่แล้วครับผมในอนาคตอาจจะ modify นิดนึงครับตามสไตล์เราครับผม อ่าระบบเบรกความปลอดภัยครับก็ มี เอ บี เอส ครับยุคนี้ก็คนขับรถเร็วเยอะก็ควรจะมีแบบ เอ บี เอส ไว้ปลอดภัยกว่าครับผม การควบคุมการขับขี่ก็คือในเมืองก็อาจจะมีเมื่อยนิดๆครับเพราะว่ารถมันเยอะแต่ว่าทีเนี้ยส่วนตัวผมใช้ออกต่างจังหวัดทางไกลคือ ไม่เมื่อยครับแล้วก็เข้าโค้งได้ดีแล้วก็ยางที่เขา ติดรถเดิมมาให้เนี่ยคือเข้าโค้งได้ เต็มโค้งครับเล่นโค้งได้เลยไม่ต้องกลัวล้มครับผม ฟีลลิ่งแตกต่างจากรถ เก่าที่เคยขับก็คืออันเนี้ยจังหวะเร่งแซงคือแซงตามมือเลยครับครับแล้วก็มีพวกเกจน้ำมัน มีไมล์ความเร็วระบบเบรก เอ บี เอส คือดีกว่ารถเก่าที่เคยขับมาเยอะเลยครับอ่าเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง รถจะเสียกลางทางน้ำมันจะหมด หรือ อะไรจะพังในรถอะครับผมก็คือขับด้วยความสบายใจเลยครับ บิดได้เต็มที่ครับ อ่าคันนี้นะครับก็ประทับใจครับผมเวลาขับขี่ครับ ก็มาเติมเต็มให้ผมอีกมุมหนึ่ง ครับแล้วก็รถคลาสสิกผมก็ยังขับอยู่ครับ ก็สลับกันใช้ตามโอกาสตามงานครับ แต่ส่วนใหญ่คันนี้ จะเติมเต็มได้ดีครับเพราะว่าผมเดี๋ยวนี้จะเริ่มวิ่งไกลครับ พอออกต่างจังหวัดไกลๆก็จะเลือกเป็นคันนี้ครับแต่ว่าใกล้ๆก็ยังใช้รุ่นรุ่นคลาสสิกที่มีอยู่ครับผม ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนครับก็ยังรักทั้งคู่ครับผม อ่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ต้อง service นะครับผม ผมออกรถที่ศูนย์ลาดพร้าวนะครับเขาก็มีการ warranty ให้ มีปัญหาปุ๊บเนี่ยคือ service ฟรีเลยสามปีครับผม ก็เลยมั่นใจเข้าไปใหญ่เลยครับว่าแน่นอนครับคันนี้ น่าเลือกใช้ครับ อ่า Dominar สี่ร้อย ตัวนี้นะครับก็อยากให้ หลายๆคนที่ เล่นรถนะครับลองเปิดใจ เปิดมุมมองใหม่กับ Dominar สี่ร้อย ตัวนี้ครับ ก็คือมั่นใจได้ครับเท่าที่ผมใช้มายังไม่มีปัญหาครับผม Bajaj แรงแกร่งเท่